ข้อที่ 3 นะครับ เป็นโจทย์เพิ่มเติมจากภายนอกนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในการบ้านที่อาจารย์สั่งด้วยเหมือนกันนะครับ โจทย์บอกว่าให้คำนวณหาค่าคงที่สมดุลนะครับ Equilibrium Constant ซึ่งก็คือค่า K นะครับ Equilibrium Constant คือค่า K และ Equilibrium Partial Pressure ของออกซิเจนนะครับ ตัวนี้เป็นความดันย่อยนะครับ P ของออกซิเจนที่อยู่ในสมดุลนะครับ ที่อุณหภูมิ 1727 องศาเซลเซียสสำหรับปฏิกิริยาก็คือเซอร์โคเนียมออกไซด์นะครับ decompose หรือว่าเกิดการแตกตัวกลายเป็นเซอร์โคเนียมกับแก๊สออกซิเจนนะครับ โดยที่มีการกำหนดค่า free energy change of standard free energy change นะครับ มีค่าตามความสัมพันธ์นี้นะครับ ซึ่งก็เป็นฟังก์ชันที่ขึ้นกับอุณหภูมิด้วยนะครับ แต่ว่ามีลักษณะของความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนขึ้นจากโจทย์ข้อที่ผ่านมานะครับ ก็คือจะมี t log t แล้วก็ t ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ นอกจากจะให้หาค่า k อันที่ 1 หาค่า k อันที่ 2 หาค่า p ของออกซิเจนนะครับที่สมดุล แล้วก็ให้ทำนายด้วยนะครับว่าความเป็นไปได้นะครับที่เซอร์โคเนียมออกไซด์หรือว่าเซอร์โคเนียนะครับ ตัวนี้เซอร์โคเนียมออกไซด์เนี่ยเราเรียกว่าเซอร์โคเนียจะเกิดการ decomposing ก็คือการแตกตัว แล้วให้เป็นแก๊สออกซิเจนกับโลหะเซอร์โคเนียมนั่นเองนะครับ จะให้ทำนายว่าเนี่ยจะการแตกตัวของเซอร์โคเนียมนะครับจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ภายใต้สภาวะก็คือสุญญากาศนะครับที่มีความดันของบรรยากาศอยู่เพียงแค่ 10 ยกกำลังลบ 5 มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ที่อุณหภูมิที่โจทย์กำหนดก็คือ 1,727 องศาเซลเซียสนะครับ วิธีการทำนะครับขั้นที่1เนี่ยถ้าเขาถามหาค่า K หรือค่าคงที่สมดุลเนี่ยค่า K นะครับก็มีความสัมพันธ์นะครับ โดยที่ K มีค่าเท่ากับอะไรนะครับ E ยกกำลังนะครับ exp ของลบ delta G 0 ส่วนด้วย RT ใช่ไหมครับ เราสามารถหาค่า K ได้ หรือก็คืออะไรครับ มีวิธีการหาค่า K 2 แบบ หรือค่า K จะมีค่าเท่ากับ ถ้าเป็นของแข็งก็จะเป็น activity ของผลิตภัณฑ์คูณกันหารด้วย activity ของสารตั้งต้นคูณกัน ทุกตัวยกกำลังด้วยจำนวนโมลนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปเป็นแก๊สเนี่ย ก็จะเปลี่ยนจาก activity ไปเป็น partial pressure แทน หรือก็คือตัวนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าโจทย์เขาไม่ได้บอกมาว่าเป็นแก๊สหรือเป็นของแข็งนะครับ ก็ให้ใช้ข้อมูลทางเทอร์โมไดนามิกส์ที่เรามีนะครับ ออกซิเจนตัวนี้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่ามันมีสภาวะเป็นแก๊สนะครับ ควรจะมีสภาวะเป็นแก๊สนะครับ แล้วยิ่งด้วยอุณหภูมิที่โจทย์กำหนดเนี่ย 1,727 องศาเซลเซียส หรือก็คือเท่าไหร่ครับ บวก 273 ก็จะกลายเป็น 2,000 นะครับ 2,000 เคลวิน ตัวนี้เนี่ยเป็นแก๊สแน่นอน ส่วนเซอร์โคเนียมกับเซอร์โคเนีย 2 ตัวนี้เนี่ยถ้าไปเปิดดูนะครับ ข้อมูลทางเทอร์โมไดนามิกส์จะพบว่าเซอร์โคเนียมกับเซอร์โคเนียที่อุณหภูมิ 2,000 เคลวินตัวนี้นะครับ ยังคงสถานะเป็นของแข็งอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่าเป็นวัสดุเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นวัสดุเซรามิกที่ค่อนข้างทนความร้อนได้ดีระดับหนึ่งนะครับ เป็นใช้ทำเป็นพวกเบ้านะครับ เบ้าเซอร์โคเนีย ซึ่งราคาก็จะค่อนข้างแพงด้วยนะครับ ตัวนี้เราก็จะสามารถหาค่า K ได้จากผลิตภัณฑ์เซอร์โคเนียมเป็น activity นะครับ เพราะเป็นของแข็ง activity ของเซอร์โคเนียม แล้วก็ออกซิเจนเป็นแก๊สก็เปลี่ยนเป็น partial pressure นะครับของออกซิเจน หารด้วยสารตั้งต้นเป็นของแข็งก็ใช้เป็น activity นะครับเซอร์โคเนียมออกไซด์หรือเซอร์โคเนีย ทีนี้เราหาค่า K ได้ 2 ค่า เราจะหาจากค่าไหนก่อนนะครับ ทีนี้โจทย์ให้มาเป็น delta G ใช่ไหมครับ ดังนั้นวิธีที่คิดว่าน่าจะง่ายที่สุดก็คือแทนค่า delta G ไปก่อนนะครับ ที่โจทย์ให้มาความสัมพันธ์นะครับ delta G 0เนี่ยมีค่าเท่ากับ 1087589 นะครับ บวกกับ 18.12 แทนค่าอุณหภูมิลงไปนะครับ T ก็คือ 2,000 เนาะ 2,000 เคลวิน แล้วก็คูณอยู่กับ log ตัวนี้เป็น log ฐาน 10 นะครับ ไม่ใช่ ln ที่เป็นฐาน e เหมือนที่เราเคยกดนะครับ ตัวนี้ตอนที่กดเนี่ยก็ต้องระวังตรงนี้ด้วย log t ก็คือ log 2,000 แล้วก็ลบกับ 247.36 คูณกับ t ก็คือ 2,000 หน่วยเป็นจูลนะครับ เมื่อคำนวณออกมานะครับ ได้ delta G ที่ 2,000 นะครับ ที่ 2,000 เคลวินเนี่ยมีค่าเท่ากับ 712498.33 จูลนะครับ 712498.33 จูล ทีนี้เมื่อเรารู้ค่า delta G แล้วนะครับ เราก็สามารถหาค่า K ได้นะครับ ก็คือ K ของเรานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ E ยกกำลังนะครับ หรือว่า exp นั่นเอง ลบ delta G 0 ส่วน RT ซึ่งค่า delta G เราก็ได้มาแล้วนะครับ แทนค่าลงไป ค่า R ก็คือ 8.314 นะครับ T ก็คือ 2,000 นะครับ แทนค่าลงไปเนี่ย เราจะได้ค่า K ออกมานะครับ ซึ่งจะได้ค่า K เท่ากับ 2.459 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นคำตอบของตัวที่ 1 นะครับ ให้หาค่า K ได้แล้ว ต่อไปให้หา P หรือ partial pressure ของออกซิเจนที่สภาวะสมดุลนะครับ ก็จากความสัมพันธ์สีเขียวตัวนี้นะครับ เมื่อเราได้ค่า K มาแล้ว จาก K เท่ากับ activity ของ zirconium คูณกับ partial pressure ของออกซิเจนแล้วหารด้วย activity ของ zirconia นะครับ เราได้ค่า K มาแล้วนะครับ 2.459 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 activity ของเซอร์โคเนียมกับ activity ของเซอร์โคเนียเราสามารถ assume ได้นะครับว่า ถ้ามันเป็นของแข็งนะครับ เราสามารถ assume ว่ามันเป็นของแข็งที่สภาวะบริสุทธิ์ก็ได้นะครับเซอร์โคเนียมบริสุทธิ์และเซอร์โคเนียบริสุทธิ์ดังนั้น activity ของมันเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ1นะครับ ดังนั้น จากสมการตัวนี้นะครับก็จะเหลือ K เนี่ยจะเท่ากับ P ของออกซิเจนเลยนะครับ ดังนั้นไอ้4จุด2.459 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 นะครับ ก็เป็นค่า partial pressure ของแก๊สออกซิเจนในข้อนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งตัวนี้หน่วยของความดันก็เป็นหน่วย ATM นะครับ ได้คำตอบ 2 ข้อแล้วนะครับ ทีนี้สุดท้ายเขาให้ ทำนายหาว่า ความน่าจะเป็นนะครับที่เซอร์โคเนียจะเกิดการแตกตัวหรือ decompose กลายเป็นเซอร์โคเนียมกับแก๊สออกซิเจนเนี่ยจะเกิดขึ้นไหมนะครับ ภายใต้สภาวะสุญญากาศที่มีความดันบรรยากาศเป็น 10กำลังลบ5มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ก็จากที่เราคำนวณได้นะครับ ก็คือ ความดันของออกซิเจนที่สมดุลนะครับ ตัวนี้ นั่นหมายความว่า ปฏิกิริยาข้างต้นนะครับเซอร์โคเนียจะ decompose กลายเป็นเซอร์โคเนียมบวกกับออกซิเจนเนี่ย ถ้าปฏิกิริยานี้อยู่ในสมดุล แก๊สออกซิเจนที่เกิดขึ้นนะครับ จะมีความดันเท่ากับ 2.459 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 ATM นะครับ ปฏิกิริยาไปข้างหน้าจะเท่ากับอัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าจะเท่ากับอัตราการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับ ทีนี้ที่โจทย์ให้พิจารณาก็คือให้พิจารณาที่สภาพสมดุลที่พิจารณาที่สภาพบรรยากาศที่เป็นสุญญากาศที่มีความดันบรรยากาศ 10กำลังลบ5มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องแปลงหน่วยดูก่อนนะครับ เพื่อเปรียบเทียบว่า 10กำลังลบ5มิลลิเมตรประหลอดกับตัวหน่วยที่เป็น 2.459 คูณ 10กำลังลบ 19 ATM นั้น มีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่ายังไงนะครับ เราก็แปลง ATM ให้เป็นมิลลิเมตรประหลอดโดยการคูณ 760 นะครับนี่ความสัมพันธ์ 1 ATM มีค่าเท่ากับ 760 มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ตัวนี้ได้มาจากการทดลองของนักวิทยาศาสตร์โดยการที่ นำเอาของเหลวนะครับที่บรรจุ ประหลอดนะครับในสภาวะของเหลวซึ่งมันเป็นโลหะที่มีสถานะเป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้องนะครับ มา วางไว้นะครับ ในอ่างนี้มีประหลอดอยู่ แล้วก็มีหลอดแบบนี้นะครับ มีของเหลวแบบนี้ แล้วก็ วางไว้ในสภาวะที่บรรยากาศปกติ ซึ่งก็คือมีแรงกดอากาศ 1 ATM นะครับ ปรากฏว่าประหลอดเนี่ยถูกดันนะครับเข้าไปในหลอดตัวนี้ โดยที่ มีความสูงของ ประหลอดนะครับ ขึ้นไปในแท่งแก้วตัวนี้นะครับ ในระดับความสูงที่ 760 มิลลิเมตรนะครับ เขาก็เลยบอกว่าความดันบรรยากาศหรือ 1 ATM นะครับ มี ค่าเท่ากับ 760 มิลลิเมตรประหลอด ก็คือความดัน 1 ATM เนี่ยสามารถดันให้ประหลอดเนี่ยไหลเข้ามาในแท่งแก้วได้ในที่ความสูง 760 มิลลิเมตรนะครับ เราก็แปลงนะครับ 2.459 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 atm ให้เป็นมิลลิเมตรประหลอด โดยการคูณ 760 เข้าไปนะครับ ดังนั้นเราจะได้ความดันนะครับของออกซิเจนเนี่ยอีกค่าหนึ่งก็คือ คูณ 760 นะครับ จะได้เป็น 1.87 คูณ 10 ยกกำลังลบ 16 มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ตัวนี้มันเป็นการ พี่เขียนหน่วยให้ดูนะครับ ตัวนี้หน่วยเป็น ATM ตัวนี้หน่วยเป็นมิลลิเมตรประหลอด 760 ตัวนี้เป็น 760 ต่อ 1 ATM นะครับ ดังนั้นหน่วย ATM ตัวนี้กับตัวนี้ก็จะตัดกันไปนะครับ เหลือมิลลิเมตรประหลอด ทีนี้ถ้าพิจารณาค่าที่ได้ตัวนี้นะครับ นั่นแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าแก๊สออกซิเจนที่เกิดขึ้นจากการ decompose ของเซอร์โคเนียนะครับ จะทำให้มีออกซิเจนที่ความดัน 1.87 คูณ 10 ยกกำลังลบ 16 มิลลิเมตรประหลอด ซึ่งน้อยมากๆนะครับ น้อยกว่าที่โจทย์กำหนดค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าโจทย์ถามหาที่ 10 ยกกำลัง 10 ยกกำลังลบ 5 มิลลิเมตรประหลอด นั่นแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าที่บรรยากาศที่โจทย์ถามหาก็คือ 10 กำลังลบ 5 มิลลิเมตรประหลอดเนี่ย มีปริมาณของแก๊สเนี่ยเยอะนะครับ เยอะเกินไป งั้นแสดงว่าอะไรครับ ถ้าเกิดว่ามีออกซิเจนมากเกิน ปฏิกิริยานี้จะเป็นไงครับ เกิดย้อนกลับนะครับ เซอร์โคเนียเนี่ยจะไม่เกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้า ก็คือจะไม่ decompose กลายเป็นเซอร์โคเนียมกับออกซิเจนนะครับ แต่กลับกันเมื่อออกซิเจนมีปริมาณมากนะครับ จะทำให้เกิดปฏิกิริยาย้อนกลับก็คือเซอร์โคเนียมกับออกซิเจนในบรรยากาศเนี่ยจะเกิดการรวมตัวกัน แล้วก็กลายเป็นเซอร์โคเนียมออกไซด์หรือเซอร์โคเนียนั่นเองนะครับ นั่นแสดงว่า ZrO2 เนี่ยนะครับจะไม่เกิด decompose หรือว่าเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้า หรือว่าเกิดการแตกตัวนะครับ จะไม่เกิด decomposition นะครับ ที่สภาพอุณหภูมิ 1,727 องศาเซลเซียส กับความดัน 10 ยกกำลังลบ 5 มิลลิเมตรประหลอดนะครับ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือถ้าบรรยากาศมันมีออกซิเจนเยอะมากๆ นั่นแสดงว่าโลหะเซอร์โคเนียมตัวนี้นะครับ ก็จะเกิดออกซิเดชันนะครับ ก็คือรวมตัวกับออกซิเจนแล้วก็กลายเป็นสารประกอบออกไซด์นะครับ